Here we go.
มุนจับปงปง
อร่อยไหมครับ พี่สายฟ้า เอ๊ะเจ๊เจ๊
มุนจับปงปง
แอปเปิ้ลได้ ไม่กินมะเขือเทศนะครับ หืม อ้าว ไม่ชอบคว่ำอีก
มุนจับปงปง
พายุไม่แทะอะครับ หืม พายุไม่แทะเหรอครับ ไอ้เจ๊เจ๊ ข้าวโพดหนูอยู่ไหนคะพายุข้าวโพดหนูอยู่ไหนคะ
มนจับปงปง
สายฟ้าครับ สายฟ้า พี่พายุอ่ะ
มนจับปงปง
สายฟ้าครับ
มนจับปงปง